ท่านต่อไปนะคะต่อเนื่องเลยค่ะ เป็นเรื่องราวของพี่สาวท่านหนึ่งนะคะ จะมาเล่าเรื่องราวของน้องสาว น้องสาวเนี่ยอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ แล้วน้องสาวก็มีความสามารถด้านศิลปะวาดภาพงานปั้น เคยเป็นจิตอาสา แล้วก็เป็นจิตอาสาศิลปะบำบัดกับจิตปัญญาศึกษาให้กับเรือนจำที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ เป็นจิตอาสาให้กับ Peaceful Death ด้วย ก็เรียกได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะงดงามนะคะ ซึ่งในมุมมองของพี่แน่นอนค่ะ อยากจะเห็นน้องสาวมีชีวิตที่สวยงามและอยู่ต่อ แต่ว่า keyword ก็คือเราจะต้องไม่ยื้อน้องเอาไว้ให้ได้รับความเจ็บปวดและทรมานนะคะ มาฟังเรื่องราวอยู่อย่างสร้างสรรค์แม้จะเป็นมะเร็งตับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมีนธรรมทรงสนะกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญคุณมีนเลยค่ะ ค่ะ
เราก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่พอเกิดขึ้นกับถ้าเกิดขึ้นกับตัวเอง หรือว่าเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก หรือว่าเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว มันมักจะไม่ค่อยธรรมดาค่ะ มะเร็งตับก็ คนเป็นเยอะนะคะในประเทศไทย แล้วก็ ถ้าสมมติว่า มีการเจอตั้งแต่ตอนต้นๆ เจอตอนแรกๆ ตอนที่ขนาดยังไม่ใหญ่มากเนี่ย อาจจะมีการรักษาได้ด้วยการผ่าตัด ก็แนะนำว่าอาจจะคุยกับคุณหมอลองหาทางหลายๆแนวทางเลือกดูว่าทางไหนเนี่ยที่จะเป็นทางที่ เหมาะสมกับสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ ตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีพลังงานแล้วก็แข็งแรงที่สุดในร่างกาย ในกรณีของน้องสาวเนี่ยก็คือแข็งแรงปกติดีทุกอย่างไม่มีอาการอะไรใดๆ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงมากๆค่ะ ไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเป็นอะไร พอเจออีกทีหนึ่งก็คือเหมือนก็ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้ว น้องสาวนะคะก็ ชื่อนภาค่ะ อายุ สามสิบเก้า ปีก็ยังเด็กอยู่ แล้วก็ ทำงานเป็น ศิลปนักศิลปะบำบัดค่ะ แล้วก็ เป็นอาสาสมัคร ช่วยในหลายๆองค์กรที่อยู่เบื้องหลัง หลายๆองค์กรเพื่อสังคม ตอนขณะที่เกิดเรื่องเนี่ยเขามีความสุขมากกับการทำงานที่ได้ช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมาย แล้วก็เห็นว่าคนที่เขาช่วยเหลือเนี่ยดีขึ้น เขาก็รู้สึกดี แล้วก็แบบมีความสุขมากๆนะช่วงนั้น พอเกิดเรื่องพอเจอว่าปวดท้องแล้วก็ไปตรวจเจอ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการ ยอมรับค่ะ แล้วก็การเผชิญหน้ากับความเป็นจริงว่า มันเกิดขึ้นในขณะที่เหมือนกำลังเป็นช่วงที่ ช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ ยอมรับเนี่ยคือจุดที่ ที่คิดว่ายากที่สุดสำหรับการเป็นมะเร็งค่ะ ก็มีการรักษานะคะ รักษาไปตามขั้นตอนที่คุณหมอแนะนำ แล้วก็รักษาไปถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะที่เขาคิดว่าร่างกายเขาไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าถึงถึงถึงเวลาที่ที่จะต้องยอมรับจริงๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ณตอนนั้นนอกจากน้องสาวจะต้องสู้กับมะเร็งแล้ว ก็ยังต้องสู้กับที่บ้าน เพราะว่าน้องสาวเนี่ยมีความรู้มากเกี่ยวกับเรื่อง peaceful death แล้วก็หลายๆธรรมะปรัชญาหลายๆอย่าง แต่ว่าที่บ้านเนี่ยไม่รู้เลยค่ะ ก็ เป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งว่า เหมือนต้องมีการพูดคุยเปิดใจแล้วฟัง แล้วก็ เข้าใจจริงๆว่า อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เขาเข้าใจแล้วก็สื่อสาร แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เลย แล้วก็แบบเหมือนกับว่าไม่ได้ น่าจะบอกเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมากกว่าค่ะ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วสิ่งที่การให้การให้ที่ดีที่สุดอะค่ะ ก็คือการให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ก็คือเปิดใจพูดคุยแล้วก็รับฟังว่าเขาเนี่ยต้องการอะไร ความทุกข์ที่สุดก็คือความอยาก อยากจะให้หายค่ะ อยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากจะให้ทุกอย่างเนี่ย เหมือนเป็นปกติ อันนี้คือสิ่งที่คิดว่า เป็นทุกข์มากแล้วก็ยากที่สุดแล้วอะค่ะตอนนั้น การที่จะให้ในสิ่งที่คิดว่าเขาเนี่ย เหมือนเขาเข้าใจทุกอย่างค่ะ เขาก็จะตัดสินใจได้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาเลือก สิ่งที่เขาอยากจะให้เป็นแบบนี้ แล้วก็กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือความเข้าใจค่ะ ความรัก ความเข้าใจ แล้วสุดท้ายก็คือรู้ว่าการที่เขาได้ทำสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาเลือก แล้วก็สิ่งที่เขา ได้ทำในช่วงเวลาที่เขาเหลืออยู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามากหรือน้อย หรือว่าจะยังไงก็ตามแต่เป็นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขอะค่ะ ก็คือสุดท้ายก็คือ เป็นไปตามอย่างที่เขาเลือก อี พี ถัดไปนะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ได้เจอกับคุณหมอ คุณหมอใจดีนะคะ แล้วก็ทีม Avenger เยือนเย็นทุกท่านนะคะ ก็ มาเยี่ยมตอนเย็นค่ะ <laughs> ก็สมชื่อเยือนเย็นนะคะ ก็ คิดว่าคุณหมอมีพลังงานพิเศษบางอย่างค่ะ ที่ทำให้คนไข้สบายใจ แล้วก็รับฟังว่าเขาต้องการอะไร แล้วสุดท้ายก็คือ มีรอยยิ้มค่ะ แล้วก็คนไข้ก็รู้สึกว่า เหมือนคุณหมอเข้าใจจริงๆว่าว่ากระบวนการธรรมชาติเป็นยังไง แล้วจะต้องดูแลยังไง ให้ ทั้งที่บ้านแล้วก็ผู้ป่วย เข้าใจตรงกัน แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็แบ่งหน้าที่กันว่าคุณแม่ดูแลเกี่ยวกับพวกเรื่องอาหาร เรื่องสุขอนามัยสุขภาพ แล้วก็ มีนที่เป็นพี่สาวเนี่ยก็ดูแลเรื่องยา แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็จัดคิวเพื่อนฝูงค่ะ ให้ ให้เจอตามที่เขาต้องการ หลังจากที่เจอทีมเยือนเย็นนะคะ ไก่ย่างส้มตำก็ได้ขึ้นโต๊ะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็อะไรที่เขาอยากได้ก็มีมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้ ช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ กล่องก็เริ่มมาส่งต่างๆนานา สิ่งที่เขาซื้ออย่างแรกก็คือซื้อเก้าอี้ให้พ่อค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากทำ มี ขอให้คุณแม่ร้องเพลงให้ฟัง ก็ทำให้เขารู้สึกดี สิ่งที่นางได้ไปก็คือเทียนมี่หมีค่ะ ก็คุณแม่ก็ประมาณนี้นะคะ อาหารจานเด็ดค่ะ ก็เป็นข้าวคลุกปลาทูนะคะ ให้กับเนี่ยค่ะ แมวดำไอ้จูดเนี่ยค่ะ ไอ้จูดนี่ก็เหมือนกับเขาเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก็หยอดนมแพะกันมา ก็เป็น ความสุขที่ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆ แล้วก็ความสุดท้ายค่ะ ที่เป็นเหมือนกับที่เขารอคอยจริงๆเลย ก็คือได้เจอพี่ชาย แล้วก็หลานสาวที่น่ารักคนนี้ ก็ตื่นขึ้นมาแต่งตัวรอตั้งแต่เช้าเลยว่าจะได้เจอแล้ว ก็นับทุกลมหายใจค่ะ ก็วันนั้นก็เป็นวันที่วันหนึ่งที่ รู้ซึ้งจริงๆว่าคุณค่าของลมหายใจ สำคัญจริงๆ แล้วก็ เราไม่รู้ว่าเราจะเหลือเวลามากหรือน้อยขนาดไหน เราสามารถทำอะไรได้ให้ตัวเองมีความสุข ให้คนที่เรารักมีความสุข แล้วก็ให้คนอื่นมีความสุข วันนั้นก็ เขาก็ได้รออยู่จนเจออะค่ะ ก็รู้สึกว่า เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนในบ้านรอคอย แล้วก็ รู้สึกว่า ทำได้จริงๆแบบพร้อมๆกันทุกคนในบ้านค่ะ มีคำถามว่าช่วงที่ไม่ค่อยโอทำยังไงนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ไลน์เย็นๆ อันนี้ทำยังไง อันนี้เกิดอะไรขึ้น ยาก็จะ มาส่งเลยทาง Grab นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ คิดถึงขบวนการที่ต้องไปหาหมอหรือว่าไปให้ยาอะไรเงี้ยค่ะ คนคนปกติก็ไม่ไหวค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเขาป่วยหรือว่าแบบแรงน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็ท้อค่ะ ว่าแบบเหมือนกว่าจะได้เจอกว่าจะได้ยาอะไรเงี้ยค่ะ ทางเยือนเย็นก็เหมือนทำให้สะดวกขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีอะไรก็ถามได้ แล้วก็อาการข้างเคียงอะไรต่างๆนานาก็เยือนเย็นค่ะ แล้วก็ยาที่ ดีที่สุด ก็คือการรับฟังแล้วก็ โอบกอดจับมือ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ข้างๆ เป็นยาที่ดีที่สุดค่ะ ถ้ายาที่ แรงกว่านั้น ก็คือการนั่งสมาธิ หลายๆคนมักจะบอกว่าให้ภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ แต่จริงๆแล้วพอถึงเวลาจริงๆ เขามีกำลังที่อ่อนมาก สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือเราพุทโธแทนเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปให้เขาเลย ก็รู้สึกว่าเขารับได้ แล้วก็รู้สึกถึงพลังงานที่ส่งไปได้ ด้วยความสว่างอบอุ่น แล้วก็เป็นแสงแห่งความรัก อันนั้นก็ทำให้เขายิ้มได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนภาพได้จาก จากคลื่นรบกวน คลื่นแทรกอะไรต่างๆนานา ก็กลายเป็นแฮปปี้มีความสุข แล้วก็ เห็นเป็นสิ่งที่ดีๆงามค่ะ ช่วงสุดท้ายที่ ยากที่สุดก็คือ ความกลัว ตาย การเผชิญหน้ากับความกลัวที่ถึงเวลาจริงๆต้อง ต้องไปแล้ว เขารู้เยอะด้วยค่ะ เขารู้เยอะ เขาเหมือนกับว่าเรียนรู้ peaceful death รู้ขั้นตอน รู้อะไรอย่างนี้ทุกอย่าง แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็รู้สึกว่ายากอยู่ดี เพราะว่า เขาก็เข้ามากอด แล้วก็รู้ได้จริงๆว่าเขากลัวมาก ตอนนั้นก็ต้องหาทางปลดล็อกอะค่ะ ว่า เขามีความกังวลเรื่องจิตสุดท้าย พูดถึงเรื่องจิตสุดท้าย สุดท้ายก็บอกว่าทั้งชีวิตเขาทำดีมาโดยโดยตลอด จิตสุดท้ายของเขาเขาได้ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่มีความกังวลว่าเขาไม่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจิตสุดท้ายจะเป็นยังไง เพราะว่าทั้งชีวิตคือทำเพื่อคนอื่นและทำดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็คือ ก็ ดีแน่นอน มีบทสนทนาสุดท้ายที่อยากจะแชร์นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีเขียนสมุดเบาใจแล้ว พุทโธแล้ว อ่านหนังสือแล้ว อะไรหลายๆอย่างแล้ว ก็ยังรู้สึกว่า จุดที่ยากที่สุดคือปล่อยแล้วก็ไปอะค่ะ ก็เลยมี คุยกันว่า ชีวิตนี้สนุกไหม เขาก็บอกว่าสนุกมาก ชีวิตนี้สนุก ชีวิตหน้าก็ต้องสนุกเหมือนกัน แล้วก็บอกว่า น้องเนี่ยชอบการผจญภัยไหม เขาก็บอกว่าชอบ ก็เลยบอกว่าให้นึกถึงว่าตอนนี้กำลังเก็บกระเป๋า กำลังจะเดินทางไปผจญภัย จริงๆการเดินทางเนี้ยเราเคยเดินทางกันมาแล้วหลายรอบ เราแค่จำไม่ได้ แต่ว่าน้องเนี่ยเขาอาจจะอยากได้โปรดีไง เลยรีบจองตั๋ว รีบไปหน่อย ก็เขาก็เริ่มยิ้ม ก็เริ่มรู้สึกว่าโอเค อันนี้น่าจะเป็นหนทางที่ปลดล็อกเขาได้ ก็บอกเขาว่า อ่ะ ได้โปรดีแล้ว ก็อย่าแบกของไปเยอะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าน้ำหนักเพิ่ม ก็ปล่อยวาง มีอะไรที่เอาออกได้ก็ ก็ ก็วางไว้ จะได้ไปแบบสบายๆ เบาๆ เขาก็เริ่มยอมรับมากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้ว่าจะต้อง จะต้องวางแล้วจริงๆอะค่ะ ก็มีบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทุกคนก็ต้องจองตั๋วไปเหมือนกัน ตอนนี้เขาแค่ไปดูที่ทางเอาไว้ก่อน ก็บอกมีบอกว่าแบบเจ๊เนี่ยชอบเพนท์เฮาส์สูงๆวิวดีๆ ให้เขาไปสวรรค์แล้วก็ไปดูที่ทางเอาไว้นะ เขาก็ดูรีแลกซ์แล้วก็เหมือนรู้จริงๆอะค่ะว่าจะต้องจะต้องเดินทางแล้วจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทางคุณหมอเยือนเย็นด้วยที่ทำให้เข้าใจกระบวนการว่าการที่จากไปแบบธรรมชาติ แล้วก็ไปอย่างสงบเนี่ยสามารถทำได้ที่บ้าน ก็เนื่องในวันที่เป็น Palliative Care Day นะคะ อยากจะส่งกำลังใจให้ถึงผู้ดูแลด้วย เพราะว่าก็เป็นอะไรที่หนักพอสมควร หาทีม support ค่ะ มีเพื่อนหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างที่สามารถรับฟังเราได้ หรือถึงเวลาที่เราจะต้องร้องไห้แล้ว ก็คือก็คือคนพวกนี้จะคอย support แล้วก็อยู่เคียงข้างเราได้ มีผู้ใหญ่ที่เคยดูแลคนป่วยมาก่อนค่ะ ก็ให้เทคนิคมาเป็นโค้ดลับอยู่คำหนึ่งว่าให้คิดบวก ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่ามันจะคิดบวกได้ยังไง ทุกสิ่งอย่างมืดมนไปหมด แล้วก็ยาก แต่ก็คำว่าคิดบวกเนี้ยค่ะทำให้รอดมาได้จริงๆ ก็อยากจะส่งคำนี้เป็นโค้ดลับให้กับทุกคนด้วย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ มันจะผ่านพ้นไปได้จริงๆ ก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ดูแลทุกคนนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากจะขอบคุณคุณหมอทีมเยือนเย็น แล้วก็ทีมนางฟ้าเยือนเย็น แล้วก็ผู้ดูแลที่เป็น palliative care ทุกท่าน อยากจะส่งกำลังใจให้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ขนาดเราเจอเคสเดียวยังรู้สึกว่าแย่ แต่ว่า ทั้งทีมเนี่ยค่ะ มีคุณแม่แนชไปช่วยน้องด้วย <laughs> ที่เหมือนกับทำให้เขาสบายตัว แล้วก็ไปได้อย่างสงบ แล้วก็สบายตัว ก็ ที่บ้านยังจำได้ ไม่ลืมเลือนเลย ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็แล้วก็ยังมี ทีม palliative care จาก พระอาจารย์ที่เมื่อเช้าเจอ แล้วก็รู้ว่าพระอาจารย์เนี่ยดูแล พระสงฆ์ที่อาพาธด้วย ก็คืออยากจะขอบคุณทีม palliative care ทุกคนในประเทศไทยที่ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การเปลี่ยนผ่าน ช่วยให้กระบวนการนี้ เป็นไปได้อย่างสวยงามแบบธรรมชาติ แล้วก็เป็นไปได้ตามความต้องการของ ของผู้ป่วยในแต่ละคน ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Palliative Care ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ